อันนี้หนัก เราเอาผักมาแลกโต๊ะตัวนี้นะคะ นะคะ เอาซิ พิกาบู นะคะ
You for the salad.
Salad.
It has.
นี่นะคะอันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สีขาวนะคะ เห็นไหมจะไม่แดงนะ เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวนะคะ ปีที่แล้วปลูกไม่ออกนะคะ มาขึ้นปีนี้นะคะ ได้ลูกด้วย นี่นะคะสตรอเบอรี่สีขาวนะคะ อุ้ยถั่วเดี๋ยววันนี้เก็บถั่วไปด้วยนะคะ นี่ อันนี้มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผักดูผักงามมากนะคะ มันได้ฝนแล้วก็ได้แดดนะคะ ดู กินไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่สีขาวเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม ไม่แดงนะคะ เป็นสตรอเบอรี่สีขาว ข้างในนี่เยอะอยู่เหมือนกัน เยอะอยู่โอ้นี่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะสตรอเบอรี่สีขาว มันไม่แดงเลยนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ก็เดี๋ยวเจจะเก็บผักไปให้เพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากกินไม่ทันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ปลูกอย่างอื่นด้วยนะคะ ตอนนี้ผักโตสวยมากได้ทั้งฝนและทั้งแดดนะคะ เต็มที่เลย แล้วปีนี้เจปลูกมอคโครีด้วยนะคะ ขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเจจะให้ดูนะ ดู เห็นไหม นี่ รอให้มันใหญ่อีกหน่อยหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดูเจเก็บไม่ทันนะคะ แต่ว่า เยอะมาก กินไม่ทันเลยนะคะ ดูนะคะ ความสวย สวยมาก เดี๋ยวเก็บไว้ให้มาวินด้วยนะคะ นี่ก็สวย ดูสิมาวิน เนี่ย สวยมากเลยนะคะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
อันนี้หนักมากนะคะ ใหญ่มาก นี่นะคะ ดู ดูนะคะ โอ้ย ผักสวยมาก ไม่รู้ปลูกได้ไงนะแบบนี้ นี่นะคะดู นี่นะคะ แกะนี่นะคะ สดๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ กินสดๆ กรอบมาก อร่อย ดูผักนะคะ โอ้ลมดี เดี๋ยวจะเก็บขึ้นไปล้างนะคะ เดี๋ยวเจจะไปล้าง แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ไปให้เพื่อนมาวีแล้วก็ให้เพื่อนเจนะคะ เอาไปล้างสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีหญ้านะคะ มีขี้ดิน มีดิน โอ้ยแน่นมาก มาวี
Mm.
ติดฟู เดี๋ยวขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนนะคะ ว้าว ดูนะคะ นี่ กระเช้านะ เป็นกระเช้าผักไปเลยนะคะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปทำความสะอาดเดี๋ยวเจเอาขึ้นไปทำความสะอาดข้างบนแล้วก็แพ็คนะคะ เดี๋ยวไปแจกเพื่อนกันนะคะ นี่เจปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ สดๆเลย นี่ไป โอ้ มีดอกไม้ด้วยนะนี่ ดอกไม้ออกแล้วนะคะ ดู โอ้ยผมยุ่งแล้วลมพัดดู ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ เห็นไหม สวย โอ้ไม่เล่นผัก ไม่เล่นผักครับ กินผักลูกหนูกินได้ไหมอ่ะ กินได้สิลูกอ่ะ กินได้ครับ กินผักเหรอลูกนะ หนูกินผักเหรอลูก กินผักเหรอ กินผักไหม กินผักใบเขียว ไม่เอาดีกว่า ไม่เอานะ ผัก ไม่ผัก ผัก ไม่ผัก กินผัก ไม่กิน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 ผัก ล้างนะคะ ล้างเป็นพอเป็นพิธีนะ ไม่ได้ล้างเยอะนะคะ ดูสวยมากนะคะ นี่เจ๊ก็จะจัดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนนะคะดู สวยมากเลยนะคะ กินไม่หมดก็ต้องแบบนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาวิ่นนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนเจนะคะ ล้างขี้ดินออกให้เท่านั้นเองนะคะ ดู อันนี้สวยมากใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ โอ้โห แน่นๆจุกๆเลยนะคะ ดูสวยมากเลยผัก นี่นะเจก็ใส่มัดรูมลงไปให้ เจก็เอาเห็ดลงไปให้ด้วยนะคะ เพราะว่าได้มาเยอะนะคะ เอาซิ พิกาบู เอ๊ะ นี่ขวัญนะคะ กับลุงสกอตกลับมาแล้ว เย้
<laughs> Thank you for the salad.
นี่นะคะ
Salad, morels and
Has
นี่มีเห็ดด้วยนะ This mushroom here.
strawberries and veggies.
That's a big one. This very big.
Yeah. Morel
Yeah.
นี่นะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
No.
อืม
วันนี้เราจะผักมาแลกโต๊ะนะคะ นี่ผักแล้วก็ออสตินเอามาแลกโต๊ะเหรอลูก ไม่ได้ นี่นะ เราเอาผักมาแลกโต๊ะตัวนี้นะคะ อันนี้ออสตินไม่แลกนะคะ
นึกว่าเอา เด็กมาแลก
<laughs> นี่นะคะ นี่เดี๋ยววันนี้จะพาดูนะ วันนี้เขามี garage sale ก็มีของฟรีเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านพี่จ๋านะคะ นี่อันนี้ก็คือของฟรีนะเขาจะวางไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่สามารถหยิบไปได้เลยดู รูปก็สวยนะ เห็นไหมฟรีนะคะ นี่ฟรี นี่นะคะ รองเท้าก็ฟรีเห็นไหมคะนี่ ของฟรีหมดเลย เยอะแยะเลยนะคะ ที่นอนผ้าห่มนะคะ ก็เดี๋ยวเจจะพาเดินดูเอาขับรถดีกว่า เดี๋ยวเจจะพาขับรถดูรอบๆมีอะไรฟรี ให้เราได้เก็บบ้างนะคะ เราเน้นของฟรีนะคะวันนี้ ที่บอกได้พ่อใหม่
ใช่ไหมเนี่ยใช่พ่อเลย
I know what he's looking at. Every kid looks at my chin, man.
He's like
Every kid looks at my chin and goes, "What is that?"
yeah.
Whoa.
นะคะดู
Whoa.
อันนี้น่าจะฟรีนะคะ ที่นอนฟรี โซฟาฟรีนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ จักรยาน ของเล่นเยอะมากเลยนะคะดู นี่นะคะ โซฟาตรงนู้นนะคะ ฟรีด้วยนะคะ มีคนยกเอาไปแล้วนะคะกำลังจะยกขึ้นรถนะคะ บางทีเขาก็เอาไปขายได้นะคะ นี่นะคะ ฟรี นี่เจนนั่งทำอะไรฮะ
He's cutting the grass.
ฮะ ไอ peekaboo นั่งทำอะไรคะฮะ Peekaboo
He's cutting the grass.
You see my nail? You like my nail? You like my mama nail? Hey, good boy, good boy, good boy. นี่นะคะ ดูตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยเลย ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะคะ นี่ ดอกไม้ที่บ้านกำลังสวยเลย Peekaboo Peekaboo Peekaboo.